โปรงเนี่ยเพิ่งติดเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าก่อนนอกจากเครื่องยนต์ด้านหน้าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมกระจังหน้าตัวนี้เป็นทรง Raptor วี หก ไฟดวงเล็กๆลูกแก้วตรงนี้มันจะติดแผ่นออกนี่คุณผู้ชมนะครับด้านท้าย ด้านท้ายฝาท้าย นะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้าเปิดได้สี่ฟังก์ชันเปิดจากโทนดำตัดด้วยด้ายเหลืองที่เป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับ กรที่ปรึกษาฟอร์ดพระนครเกษตร-นวมินทร์ครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube James Gorn007 นะครับฟอร์ดแต่ง by เจมส์กร คิดถึงรถแต่งคิดถึงเจมส์กรนะครับผมวันนี้พามาดูอีกแล้ว ตอนนี้เวลากี่โมงนะครับ คุณต้อม
ครับ
กี่กี่โมงครับนี่น้องต้อมตากล้องผมด้วยนะครับ
สามทุ่มจะครึ่งแล้วครับพี่
สามทุ่มจะครึ่งแล้วครับยังทำงานอยู่เพราะว่ารถคันนี้ ของลูกค้า เอฟ ซี จากเชียงใหม่ นะฮะเตรียมส่งมอบพรุ่งนี้ขึ้นสไลด์ไปเชียงใหม่ ตกแต่งเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับที่จริงมันร้อยแล้วครับเมื่อกี้เพิ่งติดตั้งโช้คค้ำฝากระโปรงไปนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับเดี๋ยวพามาดูเจ้าตัวนี้ครับมาดูว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับตัวนี้ Everest Wildtrak หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับรวมค่าสีเรียบร้อยแล้วนะครับตกแต่งทรงสุลต่านนะครับ โช้คฝากระโปรงเนี่ยเพิ่งติดเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านหน้าก่อนนอกจากเครื่องยนต์ด้านหน้าได้ทำการปรับเปลี่ยนนะครับคุณผู้ชมกระจังหน้าตัวนี้เป็นทรง Raptor วี หก นะครับทำสีดำเงาเพื่อตัดกับสีขาวมุก สวยงาม luxury มากๆเลยนะครับ ด้านใต้ก็มีกล้องให้เหมือนเดิมเราเปลี่ยนกระจังหน้านะครับกล้องเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับกล้องด้านหน้าพร้อมกับตัวฉีดทำความสะอาด ไฟ mini light มีมาให้ สามดวง นะครับ ไฟหน้าที่ผมบอกเป็น biometric ไฟหน้าอัจฉริยะ อยู่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับที่สามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติ calibrate หาองศามุมถนนได้เองมีไฟส่องสว่างเมื่อกี้ดวงที่สามเพิ่มขึ้นมาในกรณีที่ รถเราทำการหักมุมล้อเลี้ยวนะครับถ้าเป็นรถปกติเนี่ย ต้องเลี้ยวไปเลยนะไฟดวงเล็กๆลูกแก้วตรงนี้มันจะติดแผ่นออกมานี่คุณผู้ชม นะครับส่องสว่างด้านข้างนะผมเคยไปส่งรถลูกค้าต่างจังหวัด เลี้ยวเป็นทางที่แบบว่าไปเชียงใหม่อะ ครั้งที่ครั้งที่แล้วแล้วถนนมันมืดมากเราเลี้ยวไปเนี่ย อีกนิดเดียวคุณผู้ชมมันเป็นคู เป็นคูข้างทางคือถนนทางหลวงชนบทอ่ะเออมันจะมีคูอยู่ข้างทางถูกป่ะแต่มืด มืดมากเราก็ขับมาแต่ไฟหน้าเนี่ยสว่างอยู่แล้วแต่มันจะแยงเอ้ยมันจะส่องไปข้างหน้าคุณผู้ชมแต่พอเราเลี้ยวล้อจะเลี้ยวเข้าซอยอีกนิดเดียวมันจะเป็นคูแล้วนะครับดีว่ามันไฟตัวนี้มันติดขึ้นมาทำให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นคูแพนออกมาตรงนี้เลยดีเห็นก่อนไม่งั้นลงคูก่อนถึงบ้านลูกค้าแน่นอนนะครับแล้วเวลาเพื่อนร่วมทางเราสวนทางมาเราขับต่างจังหวัด ไฟหน้าเนี่ยตัวนี้เป็นออโต้ไม่ต้องไปทำอะไรเลย เวลาด้านหน้าไม่มีไฟไม่มีไฟทางหรือไม่มีไฟแบบคือถนนมืดๆอ่ะ ตัวนี้มันจะติดให้อัตโนมัติ นะครับแล้วมุมคัตเตอร์มันเนี่ยมันแยงขึ้นไปเนี่ยปุ๊บโอ้โหสว่างยันยอดมะพร้าวคุณผู้ชมนะไฟตัวเนี้ยแพนขึ้นไปข้างบนเลย ส่องสว่างมากๆนะครับเห็นยันลูกมะพร้าวเลยคุณผู้ชมแต่รถสวนทางมาเนี่ย สมมติมีเป็นสองเลนสวนทางมานะสวนทางมาแบบนี้นะไฟตัวเนี้ย มันจะดิด ต่ำให้อัตโนมัติ เพื่อลดอาการแยงตาของเพื่อนร่วมทางแต่พอเพื่อนร่วมทางเราสวนทางไปแล้วเนี่ยมันจะเตาะขึ้นมาใหม่แต่ฝั่งนู้นยังติดนะ ฝั่งนู้นติดแต่มันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้าคุณผู้ชมแพนออกซ้ายมือไปเลย นี่คือความฉลาดของ Biometric แอล อี ดี นะครับ ภายในเนี่ยมันมี แอล อี ดี หนึ่งดวงเนี่ยจะมีประมาณอยู่หกลูกแล้วเป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์เนี่ยจุดรวมแสงของมันมันจะยิงออกเป็นลำ มันจะไม่สาดออกกว้างมันจะยิงออกเป็นลำนะครับมุมคัตเตอร์มันจะคมมากๆนะครับ แล้วว่ามันสามารถเนี่ยกรอกลูกตาซ้ายขวาได้ด้วยขึ้นลงได้ด้วยเพื่อ calibrate หามุมถนนถนนมันสูงมันต้องใช้มุมแสงคัตเตอร์ ของแสงเนี่ยประมาณนี้นะครับมันจะ calibrate แต่ละครั้งทุกครั้งที่เราสตาร์ทนะครับ แอล อี ดี ทรง C-cam มีมาให้ครับ Daytime Running ตัวนี้ส่องสว่างในยามกลางวันแล้วก็ยามค่ำคืนค่ำตอนกลางคืนเนี่ยสว่าง สว่างมากกว่ากลางวันอีกนะแล้วชัดเจนด้วยเป็นตัว C เนี่ยโอ้โหสวยงามมากรถวิ่งมาจากไกลๆเนี่ยสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตัวนี้ได้ทำการติดตั้งชุดแต่งของ Victor เข้าไปด้วยนะครับตัวกันชนหน้าเนี่ยทั้งแผ่นคุณผู้ชม เราไม่ได้เจาะ body หรือตัด body นะเราแปะประกบติดเข้าไปเลยนะดู fitting นะครับ fitting จะเป๊ะ ไม่มีห่างไม่มีอะไรเลยมียางกันลองให้เรียบร้อยนะครับเซ็นเซอร์ตัวรูเซ็นเซอร์ไม่ต้องกลัวว่าเซ็นเซอร์มันจะไปบังตัวชุดแต่งไปบังเซ็นเซอร์ทำให้เสียงเซ็นเซอร์เนี่ยมันเสียงมันร้องดังรบกวนตัวนี้เป็นตรงรุ่นของเจ้า Wildtrak เลย mark ไว้เป๊ะๆนะครับมีหกจุดด้วยมันสามารถถอยจอดเองอัตโนมัตินะครับถอยเลียบข้างถอยเข้าฟุตบาทได้เองนะครับ คันไหนมีเซ็นเซอร์หกจุด คันนั้นมีระบบช่วยถอยจอดนั่นเอง ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันเบรกเองเพราะอะไรนี่ กล่องเรดาร์ Adaptive Cruise Control ที่มันรักษาระยะห่างเองขับเองเบรกเองอัตโนมัตินะครับเราขับต่างจังหวัดนะครับเราไม่อยากเหยียบคันเร่งขี้เกียจเมื่อยเท้าขับรถหลายชั่วโมงเนี่ยกดตัวนี้ปุ๊บที่พวงมาลัยด้านบนนะครับตรงห้องโดยสาร มันจะยิงเรดาร์ไปจับความเร็วของรถคันข้างหน้าได้ปุ๊บมันจะขับตามเลยคุณผู้ชมคันเร่งไม่ต้องเหยียบคันหน้าเร่งเราเร่งคันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าเบรกเราเบรกจนถึงระยะหยุดนิ่งนะครับนี่คือความเขาเรียกว่าชาญฉลาดของมันแต่ที่มันเด็ด เวลาเราขับรถฝนตกตกหนักเออลิ้นพัน เราขับรถเวลาฝนตกหนัก ทัศนวิสัยด้านหน้า ผู้ขับขี่ไม่สามารถมองเห็นตัวนี้ใช้งานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะจับรถอะไรไม่รู้ละที่ที่พี่ขับไปแล้วพี่มองไม่เห็นนะแต่มันมีสิ่งของอยู่ด้านหน้า มันจะจับตัวนั้นเลยนะ คันหน้าเบรกเราเบรกคันหน้าชะลอเราชะลอคันหน้าหยุดเราหยุดนิ่งเลย นี่คือตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็ผมใช้งานจากประสบการณ์จริง ๆ ด้วยขับต่างจังหวัดได้ใช้แน่นอน มีดีกว่าไม่มีคุณผู้ชม นี่ก็คือรวมๆหน้าตาของ Everest Wildtrak ด้านหน้า มาดูห้องเครื่องยนต์ครับ ห้องเครื่องยนต์จัดวางเป็นระเบียบเรียบร้อย เครื่องยนต์ต่ำกว่าตัว body เห็นไหมฮะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์เนี่ยกระเถิบเข้าไปอยู่ด้านหลังนะครับลด เวลาเรามีอุบัติเหตุนะครับ ที่ว่าสำคัญสำคัญเลยลดอุบัติเหตุเกิดการชนจากด้านหน้า มันทำให้ไม่ถึงห้องเครื่องทำให้ เครื่องยนต์เนี่ยไม่พังนะครับ โฟมชนิดพิเศษตัวนี้เป็นฝาโฟมเล็กๆ ตัวนี้สามารถดูดซับความร้อนได้ดี แล้วก็ดูดซับเสียงได้ดีทำให้แอร์ของ Ford เนี่ยที่อยู่ฝั่งนี้เย็นเร็วมากๆนะครับ มันจะแยกโซนกันฝั่งนี้เทอร์โบ มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความร้อนเนาะเทอร์โบเทอร์โบตัวดูดอากาศอยู่ฝั่งนี้หมดเลย แต่แอร์กับแบตเตอรี่อยู่ฝั่งนี้แอร์เย็นเร็วมากๆนะครับ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม ของ FoMoCo สิบสอง โวลต์หรือ แปดสิบ แอมป์นะครับ จ่ายไฟนิ่งลึกถึง แปดร้อย ซี ซี เอ ภายในมีโครงกิจที่ป้องกันของเหลวด้านในเนี่ย เวลาเรา ออฟโรดนะครับ คันนี้ไม่ได้ออฟโรด แต่ตัวนี้มันอยู่ในพวกกระบะก็มีแล้ว Next Gen ก็มีอยู่แล้วนะครับ เวลาใส่ชุดออฟโรดยกสูง มีการเอียงตัวรถนะ ของเหลวด้านในไม่กระเด็นออกมาทำลายตัวชิ้นส่วนของห้องเครื่อง เพราะมันมีโครงกิจ safety แล้ว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ไม่ร้อน อายุการใช้งานของแบตเตอรี่คุณผู้ชม ใช้งาน ได้มากขึ้น สอง ปี อาจจะเป็น สอง ปีครึ่งถึง สาม ปี แล้วแบตตัวนี้ราคาค่อนข้างสูง คุณภาพสูง อยู่ในรถพวกยุโรปอยู่แล้ว แล้วมันใช้งานได้มากๆ แม้แต่ไฟแบตเตอรี่เนี่ยเหลือน้อยมาก แต่สตาร์ทเนี่ยชึ่งเดียวติดเลยทำงานคู่กับ Alternator หรือ ไดชาร์จที่มีพละกำลังถึง สองร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับทำไมต้องมีแบตที่แพงจ่ายไฟดี ไดชาร์จที่จ่ายไฟได้แบบพละกำลังมหาศาลเพราะว่าระบบช่วยขับขี่ มันมีเยอะมากในตัวของ Everest เนี่ยครับ บางคนบอกว่าเอ้ยแล้วมันทำถ้าไดสตาร์ทมันพังมันทำไงแบตหมดทำไง พี่สตาร์ทเสร็จแล้วพี่ยกแบตออกไปเลย เครื่องมันยังติดอยู่นะครับเพราะว่ามันใช้ไฟจากเครื่องยนต์แล้วตัวปั่นมันทำงานแล้วนะครับนี่ก็คือหน้าตาห้องเครื่องเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้เป็นไบเทอร์โบ เป็นเทอร์โบแปรผันควบคุมโดย step motor ทำงานลูกเล็กลูกใหญ่ประกบกันนะครับ สามารถขับขี่ได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ smooth ไม่ต้องรอ boost ด้วยเพราะว่ามันคุมโดย step motor มัน kick down แล้วมาเลยคุณผู้ชมเบรกเป็น electric brake booster หรือเบรกไฟฟ้าที่ทำงานควบคู่กับ Adaptive ที่มันขับเองเบรกเองอัตโนมัตินั่นเองนะครับตัวนี้ช่วยในการขับขี่ได้ เขาเรียกว่าดีมากๆด้วยไม่เบรกแบบหัวทิ่มหัวตำเหมือนเบรกหม้อลมมันจะ smooth กว่าในการเบรกตัวดูดอากาศเข้าเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้หมดเลย ท่ออินเตอร์อยู่นี่ช่องกลางสายพานมูเล่ไม่มีแล้วเพราะว่า ไม่มีสายพานที่มันพ่วงกับตัวพัดลม ระบายความร้อนของหม้อน้ำเพราะว่าแยกทำงานใครทำงานมัน พัดลมหม้อน้ำเนี่ยครับใช้ระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับระบายความร้อนแบบดีมาก ตัวพัดลมเนี่ยมีถึงสองเบอร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วแต่อุณหภูมิของเครื่องยนต์จะมากจะน้อยมันจะทำงานของมันเองนะครับขับรถไกลๆต่างจังหวัดกรณีที่ขับรถนานๆ ถึงบ้านถ้าเป็นรถปกติเราต้องวอร์มเครื่องประมาณห้านาทีสิบนาทีแล้วค่อยดับเนาะแต่ฟอร์ดดับได้เลยแต่พัดลมหม้อน้ำมันยังทำงานอยู่มันยังหมุนทำงานจนได้อุณหภูมิที่มันคงที่แล้วมันจะดับไปเองไม่ต้องตกใจเสียงที่ดังเวลาเราดับเครื่องคือเสียงของพัดลมหม้อน้ำนั่นเองนะครับและนี่ก็คือห้องเครื่องอยู่ประมาณนี้โช้ค ใส่ให้เรียบร้อย
ใส่เมื่อสักครู่เลยครับ
ใช่เพิ่งจบเมื่อกี้นี่เองคุณต้อม
สารภาพไปเลยครับพี่
สารภาพเลยใส่เสร็จเมื่อกี้ส่งมอบพรุ่งนี้ แต่ที่จริงนะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเลยผมบอกเลยคุณผู้ชมรู้ไหมว่าไม่จำเป็นเพราะอะไร คุณผู้ชมจะเปิดฝากระโปรงน้อยมาก คุณไม่คุณไม่ต้องแบบเช็คน้ำมันเครื่องดึงก้านน้ำมันเครื่องแล้วไม่ต้องปิดไปเลย ปิดไปเลยครับปิดไปเลย ตัวนี้มันจะโชว์ตรงหน้าจอเลยคุณผู้ชมว่าคุณคุณภาพของน้ำมันเครื่องเนี่ย จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่ ไม่ต้องเปิดมาเช็คแล้วก้านน้ำมันเครื่องมันแจ้งเตือนเซ็นเซอร์เตือนหมดเลยน้ำมันเครื่องขาดนู่นนี่นั่น มันแจ้งเตือน ผมแต่ลูกค้าอยากได้ผมแถมให้หมดนะแถมให้หมดแต่ไม่ต้องให้เปิดมาแล้วเพราะว่าระบบอยู่ที่หน้าจอดิจิตอลที่เป็นเรือนไมล์มันจะแจ้งเตือนหมดเลยนะครับน้ำมันเครื่องไม่ต้องไปดูแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขับได้อีกถ้ามันลดเหลือ หกสิบ ต้องเข้าศูนย์เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเปลี่ยนได้เลยนะครับแล้วตัวนี้เป็นรถปีใหม่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้มีระบบ AdBlue นะครับที่ลดมลภาวะ ได้มาตรฐาน Euro Five สตาร์ทเครื่อง ธรรมดามันจะเหม็นควันนะแต่พอเป็น AdBlue แล้วเป็น Euro Five กลิ่นแทบไม่มีจริงๆเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอ่ะมาถึงด้านข้างกันบ้าง ล้อเปลี่ยนไหมเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนแต่ตัวนี้ไม่ได้ใช้เขาเรียกว่า โช้คโหลดนะครับเพราะว่าเป็นโช้คเดิมลูกค้าแค่อยากได้ล้อขอบยี่สิบเป็นล้อลาย วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นของ เอ ตัวนี้เป็น Performing ด้วยนะฮะแล้วก็ เบรกลูกค้าอยากได้แค่นี้โช้คไม่ต้องเพราะว่าถามว่ามันดีอยู่แล้วดีอยู่แล้วไม่ต้องไปนั่นลูกค้าไม่ได้แบบว่าไปโหลดเตี้ยไม่อยากโหลดเตี้ยคือเขาขับใช้งานปกติอยากจะลุยได้ด้วยเชียงใหม่เนาะไม่ได้จะขับในเมืองอย่างเดียวเหมือนกรุงเทพถ้ากรุงเทพโหลดลงมา performance มันก็ดีขึ้นมารถยิ่งโหลดมันก็ยิ่งเกาะถนนแต่แลกด้วย ความนุ่มนวลไม่ใช่กระด้างนะ
ครับ
เราปรับได้แปดระดับนะครับ sub tank ของ Profender แต่ตัวนี้ไม่ได้ใส่นะครับปรับได้แปดระดับสามารถเอา feeling การขับขี่แล้วแต่ของผู้ขับขี่นั้นๆเลยแต่ตัวนี้มันหนึบอยู่แล้วล้อ ยาง พร้อมเกาะแน่นอนครับ Toyota Open Country อาร์ ที ใช้ได้ทั้งถนนดำและก็ถนน ลูกรังหรือออฟโรดได้นิดหน่อยไฮไลท์เบรกพาราเมล่า ยี่สิบ แซด จานขยาย สี่ร้อยสิบ มิล เป็น hub สองชิ้น ถ้าเป็น hub ชิ้นเดียวตัวนี้จะเป็นแบบจานจานเกาะชิ้นเดียว มันทำให้ ภาระของเครื่องยนต์เพิ่มมากขึ้น แต่พอเป็นสองชิ้น hub มีเนียมเนี่ย มันสามารถลดน้ำหนักของจานเบรกจานเบรกหนักนะคุณผู้ชมหนักมากๆด้วยนะครับยกคนเดียวเนี่ยแทบจะไม่แทบจะไม่ไหวเลยปั๊มเข้าไปอีกคุณผู้ชมคิดดูหก pot ครับพาราเมล่าตัวนี้นะครับลูกสูบแถวเรียงข้างละสามสูบนะครับเวลามันทำงานมันจะทำงานความเร็วต่ำๆทำงานเกาะทีละคู่ก่อนอีกอีกสองคู่จะไม่ทำงาน นะครับเพื่อลดอาการการหัวทิ่มมันลูกเดียวธรรมดามันก็อยู่แล้วความเร็วไม่เกินร้อยอ่ะแต่พอเวลาใช้ความเร็วสูงมันจะบีบไล่ขึ้นมาเลยปื๊ด มันจะอยู่นี่เขาเรียกว่าเบรกแบบถนนย่นนั่นเองครับคุณผู้ชม
Run-in ยังพี่อันเนี้ยพี่ไปขับ test ได้เนาะ
เรียบร้อยแล้ว run-in น้องต้อมก็ไป run กับผมมานะครับรถน้องต้อมที่ปล่อยก็เป็นเราปล่อยในสุลต่านเนาะ
ครับผม ครับผม
สุลต่านนะครับทีมของแมคคาเนี่ยสุลต่านเยอะมากนะครับฟอร์ดพระนครก็เดือนที่แล้วปล่อยไปเจ็ดสิบเก้าคัน
ใช่พี่
ไม่ใช่ยอดรวมเจ็ดสิบเก้าคันเฉพาะเอเวอเรสต์ทุกรุ่น
ครับ
นะครับตัวนี้ขายดีสุด Wildtrak หนึ่งเก้าสองสอง ขายดีสุดนะครับ run-in ทำไม ลูกค้าต้องตอบคำถามลูกค้าด้วยทำไมเลขไมล์มันวิ่งน้องกร วิ่งครับพี่ผมเอารถไป test ต้องไปกระทืบเบรกเพื่อ rebound ลูกสูบให้มันคงที่ระบบการจ่ายน้ำมันเครื่องเอ้ยน้ำมันเบรกขอโทษน้ำมันเบรกมันต้องจ่ายได้อย่าง smooth แล้วโหมดขับขี่แต่ละโหมดที่มันมีให้เนี่ยในคันนี้หกโหมด มันจะจ่ายไม่เหมือนกันแรงดันน้ำมันจะไม่เหมือนกันปกติก็จ่ายปกติลากจูงขึ้นเขา ลงทางลาดชันเบรกกระทันหันมันจะจ่ายแล้วแต่เขาเรียกว่าฟังก์ชันการเบรกของ แต่ละโหมดนั้นๆเลยอ่ะช่วงล่างจบไปแล้วนะครับด้านข้างก็นี่เรียบร้อยใส่เรียบร้อย ตัวซุ้มล้อเพิ่มเขาเรียกว่า fitting ให้มันเท่ากับตัวล้อเพราะว่าล้อเดิมมันเจ็ดนิ้วมันจะหุบแต่ล้อเนี่ยมันจะหน้ากว้างเก้านิ้วมันจะยื่นมาจากตัวรถหน่อยนึงเราต้องใส่ตัวซุ้มล้อเพื่อให้ พี่ลูกเสือ จะไม่ได้จับ
ครับจะเสร็จทันไหมพี่ตอนเช้าส่งแล้วนะพี่อ่ะ
นะครับ ทันครับทันคืนนี้ไม่ทันผมไม่กลับบ้าน <laughs> เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดเคลือบแก้วนัดไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้กิ๊บ ขึ้นสไลด์ไปเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังมาดูด้านหลัง ล้อสเปคเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดปั๊มเบรกด้านหลังเป็นสี่ pot นะครับ ด้านท้าย ด้านท้ายฝาท้าย นะครับตัวนี้เป็นไฟฟ้าเปิดได้สี่ฟังก์ชันเปิดจากด้านในเปิดจากกุญแจเปิดจากปุ่มด้านใต้แล้วก็มี kick sensor ให้ด้วยนะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เต็มระบบกล้องมองหลังมีมาให้เรียบร้อยสเกิร์ต ด้านหลังก็เป็นวิกเตอร์เช่นเดียวกันท่อคู่ทำสีรมดำแบบนี้นะครับแต่เป็นท่อหลอกเลขแปดนะครับเขาเรียกว่าเลขแปดเป็นเลขที่ดีเนาะใส่เข้าไปเพิ่มเขาเรียกว่า ฮวงจุ้ยใช่ปะเออฮวงจุ้ยดีอะไรดีนะครับตัวนี้เขาเรียกว่า
ใช่พี่
matching นอกจากว่าโหงวเฮ้งยังดีด้วยเซ็นเซอร์หกจุดเหมือนกันด้านหน้าหกด้านหลังหกสิบสองจุดถอยจอดเองอัตโนมัติได้นะครับ ด้านท้ายขออนุญาตเปิดนิดนึง ไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี ทั้งเส้นคุณผู้ชม นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ เบาะแถวที่สามเนี่ยอันนี้โชว์ไม่ได้แต่ว่ามีปุ่มปรับไฟฟ้าตรงนี้เลยนะปุ่มปรับไฟฟ้าตรงนี้ให้เลยนะไม่ต้องเป็น manual นะครับแล้วก็มีระบบกันหนีบด้วยคุณผู้ชม เด้งขึ้นครับนี่ระบบ safety ของ Ford จัดมาให้นะครับไม่ต้องกลัวหนีบนะครับ โอ้ ผมหลุดเลย เดนล็อกหลุดเลยเนี่ยครับคุณผู้ชม ความสะดวกสบายผมว่าครบครันเลยเดียวเดี๋ยวมาดูด้านในอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกัน ภายในนะครับเป็น โทนดำตัดด้วยด้ายเหลืองที่เป็นสัญลักษณ์ของ Wildtrak นะครับเบาะคู่หน้าตัวนี้ปรับพับไฟฟ้าพร้อมตัวดันหลังให้ด้วยปรับได้แปดทิศทางนะครับสัญลักษณ์ Wildtrak ติดอยู่ที่ตัวพนักพิง นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมปุ่มควบคุมต่างๆสั่งการด้วยเสียงนะครับ Adaptive Cruise Control ตัวล็อก limit ความเร็วมีหมดเลยฝั่งนี้เป็นโหมดควบคุมหน้าจอดิจิตอลตัวนี้
อืมอีกอย่างพี่ที่พี่ไปวันนั้นไปจอด ซื้อของกินในเซเว่นนะจำได้ไหมที่ไปส่งต่างจังหวัดนะ
จำได้เออเด็ดเลย ในกรณีนี้คุณผู้ชม คุณผู้ชมผมพาน้องต้อมไปแล้วก็มีน้อง อีก สามสี่ คน ผมขับรถ กุญแจอยู่กับผมผมก็เดินลงไปเซเว่นเลย ปั๊บ สมมุติมีคน ไม่ได้ล็อกประตูนะ เปิดประตูขึ้นมาจะขโมยรถหรือจะมาขับรถเราถ้าเราพาครอบครัวไปนะ ไม่มีกุญแจอยู่ในรถแต่รถติดนะ
ครับ
เกียร์เข้าไม่ได้ครับ เข้าไม่ได้นี่คือระบบ safety มึงจะไปยังไงมึงจะไปยังไงกูมึงไปไม่ได้มึงจะลักรถกูอะไรเงี้ยนะไปไม่ได้นะครับนี่คือความ safety ของมันของมันนะครับเกียร์เป็นแบบ เกียร์ไฟฟ้านะครับ e-shifter สิบ speed สามารถบวกลบ manual ได้ตรงนี้เลย นะครับบางคน ส่วนตัวผมก็ไม่ชอบนะเพราะว่ามันขับไม่ถนัด ผมอยากให้มี paddle shift เหมือน Raptor เวลาปรับ manual ทีเนี่ยบวกตรงนี้เลยไอ้นี่ผมบวกปุ๊บนี่คือข้อเสียของเขานะแต่บางคนก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า ขับ auto มันก็แรงอยู่แล้วแค่ kick down ก็มาอยู่แล้วนะครับระบบ ควบคุมการขับขี่หกโหมดตรงนี้มีมาให้เรียบร้อย นี่ หน้าจอเป็นดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม นะครับ บอกหมดเลย เกวัดนะครับอุณหภูมิความร้อนอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับเลนส์น้ำมันในถังวิ่งได้กี่กิโลนะครับสามสิบสามกิโลวัดรอบนะครับหรือ ไอตัวบอกความเร็วเป็นดิจิตอลหมดเลยแล้วก็โหมดขับขี่หลายๆโหมดเป็น auto ไฟ auto อ่า อ่าเขาเรียกว่า เต้นะเป็นผมเรียกภาษาบ้านๆรถรถแข่งเต้ไฟฟ้านะครับ limited slip นั่นแหละเขาเรียกนะครับ บอกหมดเลยในระบบเป็นขับสี่ high อยู่นะครับแค่สัมผัสตรงนี้ นี่เปลี่ยนกดปุ๊บ กระพริบปั๊บเป็นขับสองทันทีคุณผู้ชม นี่ limited slip ข้างหลังล็อกอยู่ เห็นไหมฮะคือมันแจ้งเตือนหมดเลย หน้าจอเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ หน้าจอคอนโซลกลาง สิบสอง นิ้ว รองรับ Android Auto Apple CarPlay Air อิสระซ้ายขวา Wireless Charge มีให้เรียบร้อย Type A Type C มีมาให้เรียบร้อย Ambient Light มีหมดเลยครับ Moonroof ต้อมมองเห็นไหมอ่า Moonroof มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟหน้าเป็นออโต้ตั้งไว้ตรงนี้ตรงอย่างเดียวเลยไม่ต้องไปทำอะไรมัน ตัวนี้เป็นโหมดปรับแสงสว่าง ตัวหน้าจอดิจิตอลนะครับ ถ้ามันแยงตาก็ลบลงมาหน่อย ความสว่างเห็นไหมฮะนี่เห็นไหมเพิ่มเพิ่มได้บวกได้ ลบได้นะความสั่งความแสงสว่างของหน้าจอเนี่ยสามารถลดได้แอร์เย็นมากที่เก็บแก้วมีไหมเรียบร้อย แล้วอีกตัวหนึ่งเออที่ตัวนี้ที่มันมีอยู่ตัวนี้ตรงนี้ ตัว A Auto Stop ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าใช้งานในเมืองเวลามันเราขับแล้วติดไฟแดง มันสามารถดับเครื่องเองนะครับดับเครื่องแต่แอร์มันใช้งานได้ปกตินะ เวลามันจะทำงานเนี่ยมันก็จะดับเครื่องประหยัดพลังงานประหยัดน้ำมันนั่นเอง แต่ touching พวงมาลัยต้องตรงนะครับพวงมาลัยต้องตรงต้องได้ครบองค์ประกอบมันมันจะดับให้เองเลยล้อตรงปุ๊บมันดับปุ๊บแต่เวลาเราขยับพวงมาลัยเงี้ย ติดเลย เครื่องติดขึ้นมาเองแล้วก็ออกตัวไปต่อได้เลย แต่บางคนรำคาญไม่เป็นไรมันปิดได้มันปิดได้นะครับผู้ชมนะครับ และนี่ก็คือเจ้า Everest Wildtrak สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาท เพราะบวกค่าสีเรียบร้อยแล้ว สนใจติดต่อมาที่ ศูนย์หกห้า ห้าหกห้า สองหกสองเก้า James Gorn ศูนย์เจ็ด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย channel นี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามาดูรถอะไรติดตามกันครับ ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ